แม่ครอบครัวเราเติบโตขึ้นนะเนี่ย สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ อยู่กับผม Poom Jai ครับผม คลิปนี้ก็อยู่ในเกม LEGO Batman The Video Game นะครับ ก็วันนี้ก็จะมา ไม่ได้มาเล่นเนื้อเรื่องนะฮะ จะไปย้อนเนื้อเรื่องนั่นเองฮะ ก็เราก็จะไปเล่น Free Play กันนั่นเอง เป็นการเล่น Free Play ให้ดูนะครับว่า Free Play มันเป็นยังไงอ่ะ เราก็จะไปเล่นในด่านที่1เลย Free Play ก็จะเป็นโหมดที่เราสามารถเลือกตัวได้อิสระ อันนี้คือตัวที่ผมซื้อไว้เนาะ ก็บางตัวก็ยังไม่ปลดล็อก ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะ แต่มันเปลี่ยนได้หมดแหละ ก็เลิกไปเถอะ แบทแมน โอเค นี่ มันก็จะสุ่มตัวมาให้ ก็ map เดิมถ้า map แรกนั่นแหละ อ๋อ นี่อันเดิมนี่นะ โอเคครับครับครับ ทำไมเป็นรูปแบทแมน นี่เราก็มาโผล่นี่ เราก็จะเปลี่ยนตัวได้ อ๋อ กดเปลี่ยนตัว เปลี่ยนชุดได้ด้วย ถ้าเป็นเกมภาคหลังนี่มันจะกด Y แล้วก็แบบเลือกตัวในหน้าเมื่อกี้ได้เลย เลือกตัวได้หมดเลย Free Play ก็จะให้เรากลับมาเล่นนะ เพื่อเก็บของให้ครบอะไรอย่างเงี้ย เก็บหลอดให้ครบ มาเก็บตังค์นั่นแหละง่ายๆ เก็บของเก็บอะไรที่ซ่อนอยู่ เก็บ mini kit เก็บก้อนสีแดงๆอะผมจำชื่อไม่ได้ เก็บให้พยายามเก็บให้ครบ เอาไม่ขึ้น วืดแหม ไม่ได้เจอด่าน ไม่ได้กลับมาเล่นนานแล้ว อันนี้ mini kit ตรงนี้เราเก็บไปแล้ว เก็บให้ได้หลอด นี่เรามาหลายตัว พลังเยอะเลย พลังกำลังก็มี ชุดมีครบแล้ว นั่นไง มีคนต้องการความช่วยเหลือ แบทแมนออกโรง อ๋อ ใช่ตรงนี้ไหมนะ ไม่ใช่ เฮ้ย ดูด ถ้าโรบินดูดแล้วก็เปลี่ยนร่างมันจะหายไหม มันจะต้องใช้หรือเปล่า ดูดมาเดี๋ยวลองดูก่อนนะ อ๋อ ไม่หาย ไม่หาย หมดแล้วเหรอ มีห้องนี้อีก โอเค ดูดมาฮะ ดูดเลย จุ๊บจุ๊บอ่ะ ไปกันต่อ พยายามเก็บเงินให้ได้เยอะๆ ถ้าตอนผมเล่นเรื่องก็จะรีบเดินเนาะ แต่พอมาเล่นอย่างนี้ก็ต้องสำรวจเยอะๆหน่อย แต่เอาจริง ถ้าผมไม่ได้ทำคลิปมา ผมก็เล่น นี่แหละ เล่นอย่างเงี้ยแหละ สำรวจแบบใน story ก็สำรวจ พยายามเก็บให้ครบอะ แล้ว Free Play ก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก แต่พอมาทำคลิปก็ต้องเล่นเนื้อเรื่องให้มันไปไวๆหน่อย ไหนมีอะไร ไม่มีอะไรเลย <laughs> แล้วยกทำไมเนี่ย ดูด ตอนนี้เราแปลงร่างเป็น น่าจะมีความสามารถครบ อ๋อ นี่ไง แปลงร่าง เฮ้ย ตัวละครเพื่อนเราก็แปลงร่างได้เหมือนกัน เฮ้ย แปลงร่างเป็นอาวีเดินมาอย่างนี้เหรอ อ๋อ มีลิลเลอร์หลบอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เกือบครบหรือเปล่า เราไม่มีลิลเลอร์นี่ ตำรวจนี่ ตำรวจ โห ปืนยิงมันมาก กระจกหาร่างกัน อยากได้เงินนะ อุ้ย อิ่มๆอะ เราจะให้ใครคุยล่ะ ต้องเป็นลิลเลอร์เท่านั้นหรือเปล่า อ้าว แต่เราไม่ได้ลิลเลอร์มา อ๋อ คนอื่นให้คนอื่นคุยแทนก็ได้เหรอ ให้แมทแฮตเตอร์คุยก็ได้ นี่เปิดแน่เลย โอ้ย จริงด้วย อ๋อ แต่ว่าเกมน่าจะสุ่มพลังมาให้เราครบอยู่ครับ สุ่มความสามารถมาให้ครบอยู่ โอ้ย โอ้ย เจ็บ เจ็บ ตัวนี้ดีกว่า เปลี่ยนเป็น แบทแมนระเบิด โอเค ระเบิด เวลา อ้อ ตังค์ นี่เนี่ย ก็วิ่งวิ่งเก็บของเก็บเงินนี่แหละฮะ Free Play ไม่มีอะไรมากเล่นเพลินๆ เล่นชิวๆ ด่านก็ด่านเดิม เพิ่มเติมคือวิ่งมั่วเลย แต่บางทีบางอย่างมันก็ซ่อนเราแบบ เนียนเกินอ่ะ เรามอง เขาเรียกว่าอะไรนะ เรามองข้ามอะ ต้องสำรวจดีๆอ่ะ โอเค หน้าแหกเลย <laughs> โอ้ยได้เลย มีชุดระเบิดอยู่ข้างบนนั้น ตังค์ด้วย อยากได้ตังค์ฮะ ต้องเก็บให้หมดสิ เราจะมา เหลือเศษเงินนี่ไม่ได้ เราเป็น คนที่ต้องการเงินจะจัดเลยเอาไปซื้อตัวซื้อยาน ปลากรอบ เปลี่ยนเป็นตัวนี่โรบินดีกว่า บินไต่เท่อยู่ เฮ้ย เปลี่ยนร่างบนนี้ได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย ตก พอเป็นตัวด้านล่าง เปลี่ยนเป็นตัวยืนข้างบนนี่ปุ๊บตกเลย นี่ไง มาตังใช่ฮะ ไปลงไป ระเบิด มาเลย มา ระเบิดเคลียร์นะ โอ้ย อ๋อ ถ้าพังตู้ครบก็อันนี้หรือเปล่า ตัวนี้ดีกว่า ดูดไปฮะ แต่จริงก็ ช่วยกันเติมได้นะ ก็แบบคนละครึ่งกัน แต่ก็เอาไว้ด้วยกันดีกว่า จะได้กดทีเดียว ระเบิด เปลี่ยนไกลเลย เออ มานี่จับทุ่ม จะว่าไปแล้วมันจับได้นี่นะ โยนวู้ฮู้ ดูนะดูดดูดดูจุ๊บจุ๊บ ไม่ทำไมไม่ขึ้น พังได้ไหมโอเค แบทแมนติดหรือเปล่า อ๋อทางนี้อะไรไม่เคยขึ้นหรือเปล่า เฮ้ยเราแช่แข็งหนูด้วย <laughs> หนูเป็นก้อนเลย โอ้ตก วันนี้มีอะไรหนอ อยากยืนนะ อยากยืนแบบเท่ๆนี่ เหนียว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  มีอะไรเนี่ย ไม่ได้คิดจริงนะ อุ้ยมีเงินม่วงเงินม่วงคือ10,000อะ นี่ มันเก็บเหรียญเงินได้ สีน้ำเงินได้10 อันอะเหรียญม่วง นี่มีอะไรไหม เคเฟส เฮ้ยไอวีก็ได้ ปึ๊บโดดถึง โดดสูงอะ ตัวที่โดดสูงมาก ติดเหรอ ติดเหรอตัวเอง เฮ้ยเงินนี่นะแม่ลืมได้ไงนี่ เงินออกจะมีค่า โอ้ลอยมา นี่เน่เรียบร้อยออนล่วง มันจะตายซะอีก ถ้าเราโจมตีก็จะได้คูณนะ จริงๆแนะนำว่าให้โจมตีก่อนแล้วค่อยเก็บเงิน จะคุ้ม แต่ก็ทำยากอยู่นะ มันอยู่แป๊บเดียวอะ ไอตัวคูณมันอยู่แป๊บเดียวไม่ได้อยู่นาน ผิดทางอะ ระเบิดเวลาพร้อม ตูม จำได้ไหม เก็บตังค์ก่อนนะเก็บตังค์ก่อน เอ้ามีตังค์หลบอยู่ตรงนั้นน่ะ ตั้ง1,000เลยนะ ดูดต่อไม่รอแล้วนะ มันก็มีให้ดูดนะ ดูดสิ ดูดยากจังดูดได้ไหมไม่ได้ไกลน่าจะไกลเกิน มา จับ เหวี่ยงวู้ฮู้บิน โยนนี่ โอ้คูณโอ้หมดละ มันต้องแบบเก็บเงินต่อเนื่องอะมันถึงจะคูณนาน ต้องเดินไป ถ้าเสียงแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะพอดีว่าฝนตกอะ ถูกจบๆเลย ไปกันต่อ เปลี่ยนร่างเป็นร่างแมกเนต ไม่เอานี้ไปดีกว่า โอ้ยตก เนี่ยต้องขึ้นไปดูด จบๆอะ เอาจริงเกมเลโก้ที่ผมเคยเล่นเกมแรกก็คือ LEGO Star Wars ก็น่าจะเจนน่าจะรุ่นเดียวกับอันนี้แหละภาพมันจะคล้ายๆกัน นี่ไม่อยากสู้ เฮ้ยเฮ้ยทางลัดเหรอ ปึ๊บเฮ้ยมาโผล่นี่ เสร็จแล้วใกล้แล้วฮะ ว่ามีอะไร ไม่ได้คิดอีกอันนึงฮะ อ๋อ Business Riddler Service <laughs> จะให้แมทแฮดเลอร์บอกนะ คุยได้ เฮ้ยไปไหนเนี่ยอ๋อสวิตช์ เอ้าแล้วมันเบิร์นเดียว ฮะ ฮะฮะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่ามันต้องเปิดมันไม่ใช่เปิดหมดหรอเฮ้ยพังได้ อ้าวแล้วเข้าไปไง มันจะต้องไปปลดล็อกปลดอะไรกันหรือเปล่า แล้วพี่กระโดดสูงเหมือนกัน ดูตรงนี้สิ ต่อยต่อยต่อย ไม่ให้ดูเต็มน่าจะเห็นเครื่องแล้ว กรอบเอาเงินเฉยๆไม่ได้อะไรหรอก ดูดอะอุ้ยจะ น่าจะต้องการ50 50แล้วนี่ต่อยต่อย ต่อยต่อย เอ้าไม่ได้จะเปลี่ยนชุด โดดแล้วเปลี่ยนชุดเฉย เยอะมาเยอะจังมาเยอะจัง แบทแมน อยากรู้ว่าได้อะไร ใส่เข้าไปเลย น่าจะใส่ได้2ทีมั้ง ทีแรกเป็นอะไร โอ้ยมินิคิด ทีที่2เหรอ เฮ้ย จรวด ฮะ ระเบิดสิ อุ้ย อ๋อได้เงิน เรียบร้อยซุปเปอร์ฮีโร่เรียบร้อย อ๋อได้แจกเงินเฉยๆเฮ้ยเยอะ เราเหลือมินิคิดข้างล่างหรือเปล่า เราเอาอย่างไงนี่ เฮ้ยนี่เหรอ อันนี้แจกอันนี้เฉย เราก็จะ แปลงร่างเป็น ร่างเทคโนโลยี เฮ้ยขึ้นไปสิ ปุ๊บ เปิดสวิตช์ เฮ้ยรถไงรถพุ่งชนหรือเปล่า ลองดูฮะ อันนี้มั่วแบบมั่วจัดเลยนะ มั่วมั่วมาก ขึ้นไปโอเค ว้าวเราตก อ๋อรถมันจอดหรือเปล่า เอ๊ะเฮ้ยจริงด้วยโอ้โหปริศนาปริศนาคือให้รถมาจอด รถมาจอดครบ2คันอ๋อ ประตูสุดท้ายก็น่าจะเปิดโอ้โหใครคิดเนี่ย จีเนียสอยู่นะ เปิดซะได้แล้วโอ้อย่างนี้นี่เองโอ้โห เดี๋ยวสุดท้ายให้ไม่ได้คิดแล้วสุดท้ายอยู่ไหนไม่รู้ไปกันต่อ เอ๊ะ อ๋อต่อยได้นึกว่าต้องใช้รถชน มาเลยเคเฟส ไม่มีคาซินนะฮะแบบเจอเข้ามาเจอบอสเลย นี่แน่หนีสิ ไปแล้วหนีไปแล้ว สู้พอท่านนายวี่ไม่ได้ เหมือนเรายังเอ้ยมีชุดระเบิด อ๋อใช่ตู้โทรศัพท์เราต้องตีตู้โทรศัพท์ไม่ครบหรือเปล่า มันหายไปอันนึง แล้วตู้โทรศัพท์อันสุดท้ายอยู่ไหนอ๋อจะเดินเลยเดิน ผ่านมาแล้วเอ้าปิดไปแล้วกลับไปแล้ว ไปเลยฮะไปกันต่อ อย่าทำไอวี่นะ โอ้ยโดนเองด้วย เอ๊ะระเบิดหรือเปล่า พวกนี้ก็ยิงกันเลย เอามันก่อนแล้วกัน เฮ้ยบล็อกได้ เอ้าไอวี่หาย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กล้องอ๋อไม่ใช่ เรียบร้อยฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน Free Play ก็จะประมาณนี้แหละฮะมาเก็บ ของให้ครบนั่นเองฮะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับผม